ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเป็น ฝั่งหนึ่งเขาบอกว่าเป็นยักษ์เป็น Evil นะครับก็คือเป็นยักษ์ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับพบกับผมตัว บี เค เค จากร้าน Bkkspeed นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวหมวกกันน็อกอีกเช่นเคยนะครับก็ช่วงนี้จะทำเยอะนิดนึงเพราะว่าคิวหมวกที่จะมารีวิวเนี่ยมีเยอะมากแต่ว่าใบเนี้ยผมขอลัดคิวมาก่อนเลยเพราะว่าหมวกมันเพิ่งมาเมื่อวานแล้วก็ต้องแบบเห็นตัวจริงแล้วบอกว่าสวยมากเลยนะครับอยากให้ทุกคนได้เห็นพร้อมๆไปกับผมเลยแล้วกันนะครับอันนี้ผมยังไม่เห็นเลยนะครับของจริงเดี๋ยวมา unbox ร่วมกันแล้วก็รีวิวนะครับข้อมูลแน่นๆเลยนะครับผมก็ไปดูกันนะครับว่าเป็นหมวกอะไรกันอืมนะครับในมือของผมก็คือตัวหมวก Shoei Xspirit ทรี นะครับเป็นลายพิเศษนะครับ Marc Marquez Motegi สาม นะครับก็เป็นลายที่หลายๆคนรอคอยอยากให้เข้ามาที่ร้านแล้วตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลอง unbox ร่วมกันแล้วก็ดูรีวิวสเปคไปคร่าวๆด้วยนะครับผมอันนี้ผมก็ unbox เลยแล้วกันนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับกล่องเหมือนเดิมครับ Shoei ก็จะมีโฟมกันกระแทกมาอย่างดีนะครับด้านบนสุดมีแผ่น Pinlock นะครับเป็น Pinlock Evo นะครับ Pinlock Evo ก็คือเต็มเต็มจอนะครับถ้าเป็นเป็นยี่ห้ออื่นอาจจะใช้คำว่า Max Vision อะไรเงี้ยแต่ว่าของของ Shoei เขาใช้คำว่า Evo นะครับเป็นชื่อเฉพาะของเขานะครับมาดูที่ถุงของเขานะครับก็เป็นถุงสีขาวออกขี้ม้าเล็กๆนะครับเหมือนกับทาง Arai นะครับแต่ของ Shoei จะดูสว่างกว่านะครับและผ้าก็ดูเป็นไนลอนลื่นกว่าของ Arai จะเป็นผ้านิ่มๆนะครับผมอันนี้ก็มีหูรูด ปกติผมก็ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องถุงนะครับวันนี้ก็พูดให้ฟังแล้วกันอ่ะก็รูดออกมานะครับผม หมวกนะครับเดี๋ยวให้ดูเลยบอกเลยว่าสวยมากปรึ้ง ลาย Marquez Motegi สามนะครับผมอ่ะเอามาเดี๋ยวเริ่มหมุนให้ดูดีกว่า วันนี้บังเอิญมากเลยนะว่าผมใส่เสื้อ Marc Marquez พอดีไม่ได้ตั้งใจนะเมื่อเช้าใส่มาแล้วก็หมวกเข้าพอดีปกติผมก็ใส่เสื้อตัวนี้อยู่แล้วอยู่บ้างแล้วนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นหมวกที่ ลายสวยงามจับตาตั้งแต่แรกพบเลยนะครับผม ด้วย base ของเขาเรียกอะไรพื้นของหมวกเนี่ยหลักๆจะเป็นสีน้ำเงินอ่าคือเป็นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับมีลวดลายอยู่ภายในเป็นรูปโซ่ที่ซ่อนอยู่นะโซ่แบบเนี้ยแต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นลายโซ่ซ่อนอยู่ข้างในนะครับก็เป็นโซ่น่าจะเป็นโซ่ของทางญี่ปุ่นเวลาเราไปพวกศาลจงศาลเจ้าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเห็นพวกอย่างนี้นะครับผมก็เป็นกราฟิกของทางญี่ปุ่นนะครับมาเกวสเนี่ยเขามีความผูกพันกับทางญี่ปุ่นค่อนข้างมากเวลาเขามีสนามเป็นธรรมเนียมของมาเกวสก็คือถ้าไปแข่งที่สนามที่ญี่ปุ่นสนามอ่า Japanese จี พี หรือโมเตกิเนี่ย เขาก็จะมีหมวกใหม่นะครับใบใบนี้เป็นใบที่สามแล้วนะครับปกติเขาไม่ได้ออกทุกปีนะเขาจะออกปีเว้นปีหรืออะไรเนี่ยซึ่งปีแรกก็จะเป็นตัวที่เป็นสีแดงปีที่สองก็จะเป็นตัว แมวกวักสีขาวนะครับผมแล้วก็ปีนี้เป็นตัวที่สามนะครับปีนี้เป็นหมวกมาเกวสสามเนี่ยเป็นหมวกที่ Marc Marquez ใช้ในการแข่งขันปี สองพันสิบแปด นะครับผมซึ่งเป็นปีที่มาร์คเนี่ยคว้าแชมป์ MotoGP สมัยที่ ห้า นะครับแต่ว่าเขาเขาเขาจะเป็น World Championship เจ็ด สมัยนะครับก็คือเขาจะรวมพวก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ โมโต ทู อะไรพวกนี้ด้วยผมผมจำไม่ได้ว่ามาร์เกซได้แชมป์อะไรบ้างนะครับแต่ว่ารวมทั้งหมดแล้วเนี่ยตอนนี้เขาได้ทั้งหมดแปดสมัยนะครับซึ่งปีที่ สองพันสิบแปด เนี่ย Marc Marquez ได้แชมป์สมัยที่ เจ็ด ซึ่งเป็นสนามที่จบโมเตกิ ในสนามนั้นด้วยซึ่ง Marc Marquez ได้ที่หนึ่งนะครับผมอ่านี่ก็เล่า story ของหมวกหมวกแต่ละใบเนี่ยมันมีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับผมก็ให้ดูคร่าวๆหมวกตัวนี้สวยเป็นสีน้ำเงินทองนะครับผมแล้วก็ลวดลายด้านหลังเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับก็จะมีตัวอักษรคันจิตัวนี้นะครับตัวนี้เขาใช้มันผมไปอ่านมามัน คำอ่านผมจำไม่ได้แต่ว่ามันแปลว่า festival ก็คือการเฉลิมฉลองนะครับผมก็เป็นคำมงคลแล้วกันนะครับแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นรูปแมวกวักนั่งเรืออยู่นะแล้วก็มีพวก กลองแล้วก็มีโลโก้ Marc Marquez อยู่ข้างบนตรงนี้อ่าด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเป็น ฝั่งหนึ่งเขาบอกว่าเป็นยักษ์เป็น evil นะครับก็คือเป็นยักษ์ ถือตะบองถืออะไรอย่างนี้กำลังต่อสู้กับอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นซามูไรนะครับสังเกตซามูไรนี่จะถือดาบนะครับผมก็คือเป็นการต่อสู้กันระหว่างความดีและก็ความชั่วร้ายนะครับผมก็มีความสวยงามนะครับเห็นไหมเมฆของฝั่งชั่วร้ายก็เป็นสีส้มออกแดงๆนะครับผมแล้วก็ด้านนี้ก็เป็นซามูไรนะครับเป็นความดีก็เป็นเมฆสีฟ้านะครับมีแมวเหมียวอยู่ตรงกลางนะครับผม ด้านบน ปกติ Marc Marquez ก็จะมีมดอยู่ด้านบนนะครับอันนี้เขาก็ทำมดให้เป็นสัญลักษณ์เหมือนภาษาญี่ปุ่นนะเหมือนเป็นแบบ โลโก้ญี่ปุ่นถ้าใครเคยไปกินพวก หมูทอดหมูทอดญี่ปุ่นนะก็จะเห็นแบบโลโก้อารมณ์ประมาณนี้ซึ่งเขาก็เอามาล้อกับดีไซน์ของมดซึ่งเป็น nickname ของของมาเกวสก็คือเป็นเจ้ามดนะครับก็คือตัว มัสคอตของเขาก็คือเป็นมดนั่นเองนะครับก็จะเป็นมดอยู่ด้านบนสีทองสวยงามอลามเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งหมวกใบนี้นะครับมีสปอนเซอร์คือ Pull and Bear คือเป็นยี่ห้อเสื้อผ้านะครับผม ติดเหมือนกับตัวที่ใส่จริงเลยมีอย่างเดียวที่เขาไม่ได้ติดมาด้วยก็คือตัว Red Bull นะครับถ้าเป็น Marc Marquez ของจริงก็จะมี Red Bull อันนี้ซึ่งเราสามารถไปทำสติ๊กเกอร์หรือ wrap ให้มันเหมือนก็ได้นะครับผมอันนี้ก็สวยงามอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆอีกรอบหนึ่ง ราคาหมวกใบนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่าเดิมนะครับผมไม่ได้มีราคาเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับผม ซึ่งหมวกใบนี้เป็นหมวกตัวท็อปที่ใช้ในการแข่งขัน MotoGP วัสดุนะครับทำจาก AIM Plus นะครับ AIM Plus เนี่ยคือเป็น AIM Plus เนี่ยก็คือเป็นชั้น layer นะครับพวก Organic Fiber ต่างๆมีคาร์บอนนะครับมีอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นส่วนผสมกันถึงหกชั้นซึ่งรายละเอียดของตัวไฟเบอร์เนี่ยเขาไม่ได้ลงรายละเอียดไว้ก็คือตัวเขาใช้ลักษณะคำพูดเป็นเป็นสิทธิบัตรของเขาคือ AIM Plus เนี่ยมีความแข็งแรงความเหนียวแล้วก็ความเบานะครับผมตัวนี้ผ่านมาตรฐานค่อนข้างสูงใช้ในการแข่งขัน MotoGP เลยนะครับอ่า ซึ่งน้ำหนักของหมวกใบนี้จะอยู่ที่ นี่ไซส์ M นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กรัมบวกลบนะครับ ก็ถ้ารวมทุกอย่างแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กรัมอ่ะซึ่งหมวกใบนี้แบ่ง shell เป็นทั้งหมด สี่ shell เลยนะครับ ไม่สามารถสลับนวมกันได้นะครับ แต่ว่านวมเนี่ยสามารถเพิ่มไซส์นวมได้นะครับ ก็เช่นว่า สมมติผมจำไม่ได้นะว่านวมตัวนี้มันเท่าไหร่ สมมติมัน สามสิบห้า มิลอ่ะก็คือถ้าคุณคิดว่าหมวกใบนี้มัน หลวมเกินไปนะครับ ก็เพิ่มเป็น สี่สิบ มิลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าตัวเลขของนวมผมจำไม่ได้แน่ๆชัดนะครับ ว่ามันประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมก็เบื้องต้นก็ตัวเนี้ยน้ำหนักผมว่าถือว่าเบากว่าทาง Arai นะครับ แล้วก็แต่ยังไม่ถึงกับเบาเหมือนกับพวกอ่า Alpha สิบเอ็ด หรือพวก Scorpion อาร์ วัน Air เป็นหมวกตัวท็อปที่มีน้ำหนักกลางๆนะครับ เบากว่าพวกพลาสติกทั่วไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย หรือ หนึ่งพันหกร้อย กรัมประมาณหนึ่ง ใส่แล้วไม่หนักนะครับ เรื่องของจุดเด่นของตัวนี้ก็คือ Aerodynamic ค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้ลู่ลมดูดูจากอ่ารูปทรงนะ ก็คือจะมีความแหลมนะครับ แล้วก็มีปีกด้านหลังอันนี้เรียก rear rear spoiler นะครับ ตัวนี้เสริมความ stable ก็คือเวลาหมวกตัวเนี้ยถ้าเทียบไปกับตัว X X ตอนนี้ เอ็กซ์ สิบสี่ นะครับ มันถ้าเทียบกับ เอ็กซ์ สิบสอง เนี่ยก็คือเขาบอกว่ามันน่ะ ลดอาการ yaw yaw yawing นะครับ Y A W I N G เนี่ยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีอาการส่ายเงี้ยลดลงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเทียบกับตัว เอ็กซ์ สิบสอง นะครับ เพราะว่ามันมีตัวนี้ rear spoiler ด้านหลังเนี่ยลดการส่าย เพราะว่าลมมันจะไม่มาหมุนนะครับก็คือมันปุ๊บแล้วมันก็จะออกไปเลย ไม่มีมาหมุนด้านหลังทำให้หมวกเนี่ยค่อนข้างนิ่งนะครับ แล้วก็ลดอาการ lift lift ก็คือการยกขึ้นนะครับถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะคือหมวกปกติถ้าถ้าเราขี่เร็วมากๆเนี่ยมันจะมีลมหอบจากด้านล่างเนี่ยด้วย aerodynamic เนี่ยมันจะตัดลมออกไปหมดไม่มีการ lift เกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็ลดอาการ drag drag ก็คือการดึงไว้ข้างหลังเหมือนเวลาเราคลิกมาแล้วดึงนะครับอย่างเงี้ย drag ไปข้างหลังเนี่ยเหมือนเหมือนเวลาต้านลมนั่นเองนะครับก็คือลดอาการต้านลมลงไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเรื่องของ performance ของการ racing ของหมวกตัวนี้คือ aerodynamic ค่อนข้างดีมากนะครับผม เรื่องต่อไปนะครับเรื่องของมุมมองเขาเคลมว่าตัวนี้มุมมองค่อนข้างกว้างอยู่แล้วทั้งทั้งด้านด้านด้านบนล่างแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมองได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับเรื่องของ airflow นะครับมีช่องลมทั้งหมดหนึ่งช่องตรงนี้นะครับเป็นช่องลมขนาดใหญ่นะครับพาความร้อนความชื้นนะครับไปออกใต้หมวกด้านหลังตรงนี้นะครับผม ช่องลมด้านหน้ามีสองช่องนะครับก็คือเป็นช่องนี้นะครับตัวนี้ให้ลมเข้าไปที่ ช่วงนี้เลยนะครับก็คือให้หายใจสะดวกแล้วก็ลดอาการเกิดฝ้าที่ ขึ้นบนตัวกระจกหน้าแต่จริงๆในตัวกล่องมันก็มีตัว Pinlock ตะกี้ที่ผมเห็นนะครับก็คือมี Pinlock ลดกันฝ้าได้แล้วแต่บางคนเขาไม่ได้ใส่ Pinlock ถามว่าใช้แค่ช่องลมตรงนี้ช่วยไหมช่วยแล้วนะครับแล้วก็มีเป็นเอกลักษณ์ของทาง Shoei Xspirit นะครับก็คือมีช่องลม แก้มนะครับก็คือตรงนี้ ลมเนี่ยมันจะเข้าตรงนี้แล้วไปวนแถวๆแก้มถ้าเปิดนวมมาเนี่ยข้างในจะมีรูตรงนี้เพื่อให้ระบายลมมาทางแก้มนะครับนวมภายในของตัวนี้นะครับเป็นตัวภายในที่ดูดซับเหงื่อและก็สามารถ quick dry นะครับทำให้เหงื่อมัน แห้งไวนะครับตัวนี้ทำให้เวลาเราใส่แล้วเหงื่อออกเนี่ยทำให้หมวกมันไม่ชุ่มข้างในทำให้ลดกลิ่นอับต่างๆอันนี้ใส่สบายนะครับผมนวมภายในก็ค่อนข้างชับแน่นแก้มนิดนึงเพราะว่าเป็นหมวก racing มันต้องจับแก้มนะครับ ตัวนี้สามารถใส่แว่นสายตาได้ง่ายนะครับอ่าแล้วก็มีร่องเว้าหูสำหรับ Bluetooth เรียบร้อยแล้วอันนี้ มาดูนวมด้านล่างนะครับมี Emergency Pull นะครับหลายคนถามว่าตัวนี้มันดึงยังไงนะครับไม่มีปัญหาเลยครับจริงๆมันจับตรงนี้แล้วก็ดึงปุ๊บมันคือเป็นการปลดนวมนะครับมันจะมีคล้ายๆกับว่า เป็นตำแหน่งที่แบบเห็นแล้วรู้อะครับเหมือนจับแล้วก็ดึงเลยมันจะปลดนวมทำให้นวมเนี่ยมันไม่บีบแก้มทำให้คนที่มาช่วยเหลือเราสามารถถอดหมวกออกจากนี้ได้ไว้มีโอกาสผมจะสาธิตวิธีการดึงให้ดูนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นหมวกใหม่ผมก็ไม่อยากจะไปดึงเพราะว่าการดึงเนี่ยมันก็เหมือนกับ ถุงนมนิรภัยแล้วกัน ดึงออกมาแล้วมันก็จะทำให้มันมันเหมือนไม่เหมือนเดิมครับเราก็จะไม่ได้ทำกับหมวกใหม่นะครับตัวนี้มีแผ่นใต้คางให้นะครับอยู่ในกล่อง ในกล่องนะครับเขาก็จะมีคู่มือมาให้นะครับมีอะไรอยู่ในกล่องบ้างนะครับก็คือมีการ์ดจมูกนะครับ mouth guard นะครับซึ่งตะกี้เราเขาไม่ได้ใส่ไว้ให้อ่ามันก็จะมาใส่ตรงนี้ตรงนี้นะครับก็คือป้องกันการเกิดฝ้านะครับก็คือใส่เข้าไปอย่างนี้เวลาเราหายใจมันก็จะไม่ลดไปบนชิวนะครับผม สองก็คือมีแผ่นใต้คางหลายคนถามเอ๊ะไม่ไม่มีแผ่นใต้คางหรอมีนะครับแผ่นใต้คางแถมให้ก็คือใส่ไปตรงนี้นะครับก็คือจะปิดไปอย่างนี้ ทำให้ป้องกันเสียงลมได้ดีขึ้นนะครับหมวกใบนี้เป็นหมวกที่ค่อนข้างเงียบนะครับผมถ้าเทียบกับหลายๆยี่ห้อนะครับตัวนี้ถือว่าเงียบได้พอสมควรแล้วก็มีสปอยเลอร์คางนะครับตัวนี้ ลดการ drag ของหมวกก็คือเพิ่ม aerodynamic ของหมวกนั่นแหละใครที่ใช้งานทั่วไปไม่ได้ซิ่งมากก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับแต่ถ้าอยากใส่ก็ใส่เข้าไปใต้คางตรงนี้นะครับหมวกมันก็จะมีคล้ายๆเหมือนสปอยเลอร์นะครับฟินเวลาลมมาเนี่ยมันก็จะตัดลงอีกนิดนึงอ่ะอันนี้เป็นเรื่องของ aerodynamic แล้วกันนะครับที่เหลือก็เป็นเรื่องของคู่มือมีสติ๊กเกอร์นะครับแถมให้นะครับอันนี้เป็น silicone oil นะครับก็คือเอาไว้หล่อลื่นพวกกลไกต่างๆกรณีที่ชิวฝืดชิวมีปัญหาอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ สามารถหยอดเพิ่มได้นะครับผมอืม จุดเด่นของตัวนวมของ Xspirit สาม เนี่ย มันจะมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือนวมแก้มเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้รูปหนึ่งนะครับมันจะเป็นเรื่องของ มุมมองกรณีที่เราขี่รถนะขี่รถท่านี้ อ่าแล้วถ้าเราหมอบเนี่ยมุมมองของเราจะแคบลงนะครับตัวนวมเนี่ยมันจะสามารถเลื่อน position ได้นะครับทำให้อ่า ตัวกระดุมเนี่ยมันจะเหมือนดึงขึ้นนิดนึงทำให้หมวกมันหงายขึ้นเวลาเวลาสำหรับคนที่ขี่ racing จ๋าๆนะครับเราเปลี่ยน position ของนวมได้นะครับทำให้หมวกมันยกขึ้นอย่างนี้แต่ว่าด้วยด้วยการโฮแก้มเนี่ยมันจะโฮเท่าเดิมนะครับอันนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ดึงให้ดูนะครับเพราะว่ามันจะดึงยากนิดนึงมันต้องถอดนงถอดนวมออกมานะครับก็คือกลายเป็นว่าแทนที่เราจะใส่หมวกอยู่ท่านี้นะครับแล้วเราหมอบเงี้ยหมวกมันจะก้มลงใช่ไหมแต่ว่านวมเนี่ยมันจะสามารถ rotate คือหมุนขึ้นได้ ดึงดึงลงนิดนึงนะครับทำให้หมวกมันจะกลายเป็นท่านี้ แต่ว่าตำแหน่งของแก้มเนี่ยมันจะเท่าเดิมนะครับไม่ไม่แน่ใจว่าเข้าใจไหมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้แล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับผม อ่า หมวกใบนี้มีการระบายอากาศที่ค่อนข้างดีนะครับ เมื่อเทียบกับตัว เอ็กซ์ สิบสอง นะครับ ตัวนี้ เอ็กซ์ สิบสี่ หรือ Xspirit สาม เนี่ยมีการระบายอากาศที่ค่อนข้างดี ถ้า มีการสแกนความร้อนเนี่ยจะเห็นเลยว่า จุดสีแดงหายไปค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว อืม ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการสวมใส่แล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาลองสวมใส่ให้ดูนะครับ ลายเนี่ยสวยจริงๆอ่ะถ้ายิ่งไปใส่กับชิวประหลอดหรือชิวดำเนี่ยจะค่อนข้างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสวมใส่กันเลยแล้วกันนะครับผม สายรัดคางตัวนี้เป็นแบบ ดี ดี Ring นะครับผมอ่า ตอนแรกกะว่าจะมารีวิวเรื่องลวดลายอย่างเดียว กลับไปกลับไปกลับมากลายเป็นว่าพูดถึงเรื่องสเปคค่อนข้างเยอะนะครับผม <laughs> อืม ไม่ได้ใส่รุ่นนี้ค่อนข้างนานนะครับ fitting นะครับบอกเลยว่าบีบปากบีบแก้มพอสมควรนะครับผม ถ้าเทียบกับทางอะไรก็คือเป็น racing style จริงๆเนี่ยใส่แว่นค่อนข้างง่ายนะครับผม อืม มันจะบีบช่วงนี้นิดนึงนะครับ แต่ถามว่าในระยะยาวอ่ะ ถ้าใครเป็นพวกสาย racing ก็จะชอบนะครับ เพราะว่ามัน aerodynamic ค่อนข้างดีนะครับ ด้านบนรู้สึกอ่าไม่บีบไม่อะไรจะบีบช่วงนี้เป็นหลักเลย ช่วงแก้มรู้สึกเลยว่ากัดปากกัดแก้มก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับ ใส่แล้วมันจะสบายขึ้นนะครับผมอันนี้ก็ ถ้าใครเป็นสาย racing ก็จะชอบนะครับผม ไม่แนะนำให้ oversize นะครับ ตัวนี้เป็นหมวกที่ทำ performance ค่อนข้างดี แนะนำให้ตรงไซส์นะแต่ว่าต้องใส่ไปสักพักให้มันรู้สึกดีขึ้นนะครับผม อยากให้ดูแบบลายรอบๆ อืม อ๋อลืมบอกไปอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้มีระบบล็อกชิลนะครับ ปกติมันจะมีเหมือน ปิดอย่างนี้กึกนะครับ แล้วมันจะมีเหมือนตัวเลื่อนตรงนี้ครับ เพื่อดันล็อกเดี๋ยวผมหาก่อน อ่า ตรงนี้ อ่ะเหมือนดันขึ้นได้นิดหนึ่ง อ่าเห็นนะตรงนี้ เพื่อให้ล็อกชิล อ่าเพื่อไม่ให้ชิลเปิดนะครับ ตัวนี้มีตัวล็อก แต่ว่าปกติตัวหมวกเนี่ยมันก็เหมือนล็อกแน่นนิดนึงแล้วอ่ะ ถามว่ามันจำเป็นไหมก็ไม่อาจจะไม่จำเป็นนะครับ การ operate ตัว ช่องลมต่างๆทำได้ดีนะครับ มันเหมือนรองรับมืออยู่แล้วอะ ใส่ถุงมือก็น่าเปิดปิดได้ ข้างบนก็มีหนึ่งอัน ดันขึ้นเปิดดันลงปิดนะครับผม อันนี้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว Motegi สามนะครับผม ถ้าใครถูกใจก็รีบมาจัดซื้อนะครับ บอกเลยว่าของเข้ามาไม่เยอะนะครับ แล้วคิดว่าจะเข้ามาแค่ล็อตเดียวด้วยนะครับผมก็ถ้าใครสนใจราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับผม สวยงาม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวหมวก Shoei Xspirit ทรี นะครับ เป็นหมวกศูนย์ไทยแท้มีมอกนะครับผม Marc Marquez ลายพิเศษนะครับ ของเข้ามาไม่เยอะนะครับ ราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ถ้าสนใจก็ยังไงติดต่อเข้ามาที่ร้าน ตอนนี้มีไซส์ S M L X L ครบเลยนะครับผม ตอนนี้ร้านก็มี สี่ สาขา สนใจก็เข้าไปสาขาไหน หรือสอบถามมาทาง ไลน์ หรือ Facebook ก่อนก็ได้ว่าที่สาขานี้ตอนนี้ยังมีไซส์นี้เหลือไหมอยากจะเข้ามาลงเข้ามาลองหรือใคร ไม่ว่างเข้ามาหรืออยู่ต่างจังหวัดนี้ก็สามารถสั่งออนไลน์ทางผ่าน ไลน์ Facebook หรือทาง Shopee ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ขอฝากตัวหมวก Shoei Xspirit ทรี ใบนี้ด้วยนะครับผมสวยงามทีเดียวอยากได้เป็นของตัวเองสักหนึ่งใบนะครับผมก็ยังไงก็ รีบมาซื้อกันนะครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ